ผมพันจ่าอากาศเอกกิติศักดิ์แดงแท้ครับ มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีสาขารัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิตครับ ตำแหน่งงานในปัจจุบันครับเป็นนายตรวจประจำอากาศยานครับ สังกัดกองบินสี่อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ครับสำหรับความพร้อมในวันนี้ในการ พระราชทานปริญญาบัตรประจำปี สองห้าหกเจ็ด ครับก็รู้สึกพร้อมมากครับก็เตรียมตัวมาในระดับหนึ่งตั้งแต่ที่มีการฝึกซ้อมทั้งย่อยและใหญ่ครับ สำหรับการเรียนในรั้วมหาวิทยาลัยนะครับของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีนะครับในหลักสูตรรัฐประศาสตร์มหาบัณฑิตนะครับ ก็รู้สึก ให้ทั้งวิชาการความรู้ในด้านต่างๆ มากมายรวมถึงให้มิตรภาพที่ดีตั้งแต่ของเพื่อนๆในคลาสครับสำหรับความประทับใจอย่างแรกคือประทับใจทั้งเพื่อนในห้องเรียนอาจารย์ครับ รู้สึกว่าเพื่อนในห้องเรียนเป็นกันเองมากครับในการเรียนการสอนทั้งทุกคนช่วยเหลือ ดีซึ่งกันและกันครับ สำหรับความภาคภูมิใจต่อมหาวิทยาลัยนะครับ ก็คือรู้สึกภาคภูมิใจเนื่องจากผมเรียนปตรีในสาขาเดียวกัน และปโทในสาขาเดียวกันนะครับ ของมหาวิทยาลัยก็ถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่ดีในระดับหนึ่งของในเขตภูมิภาคครับ
ค่ะ ชื่อนางสาวคัทริยาสุวรรณสุขค่ะ มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ปัจจุบันเป็นพนักงานราชการทหารบก อยู่กรมสรรพาวุธทหารบกค่ะ วันนี้ก็เตรียมความพร้อมมาอย่างดี แล้วก็ซ้อมรับมาอย่างดีอะค่ะอ่าต้องบอกก่อนว่าเป็นนักเรียนภาคพิเศษ คือเรียนมาสองปีอะค่ะ ก็มหาลัยก็ให้ประสบการณ์เราได้เยอะได้เรียนรู้กับผู้คนหลากหลายอะค่ะ ตลอดการประทับใจที่ระหว่างเรียนก็คือ มีเพื่อนฝูงดี มีอาจารย์ดีคอย support ทุกเรื่องอะค่ะ ไม่ว่าจะด้านไหนก็มีทั้งเพื่อนและอาจารย์ที่อยู่ข้างๆค่ะ ในความภาคภูมิใจของมหาวิทยาลัยคือ อาจารย์เป็นกันเอง แล้วก็ เข้าใจเด็กนักเรียน แล้วก็ทางมหาลัยก็มีการ support ที่ดีค่ะ
อ๋อเพื่อนมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีครับ สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจครับ บรรยากาศก็คึกคักมากเลยครับผู้คนมากมายอาหารการกินก็อุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะแล้วก็มีทุกสิ่งทุกอย่างมีอยู่ในมหาวิทยาลัยแห่งนี้เลยค่ะ ก็รู้สึกภูมิใจนะครับที่ว่าอ่า บัณฑิตก็มุมานะเรียนจนกระทั่งจบปริญญาตรีมาถึงวันนี้ก็รู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ